ปลาอะไรกินนะ
ว่ายหนืด
ตัวแรกของเช้านี้
ตัวแรก มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันลูก ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ปลากด หรือเปล่า
มัน
ทำไมน้องนิ่งไปเลยอะ2 ปอนด์นะจ๊ะอันนี้
2 ปอนด์ด้วย <laughs> แต่ก็ไม่ใหญ่มากหรอก แต่ว่าปลาน่าจะไซส์ร่วมโลหรือเป็นโล
อันนี้2 ปอนด์
ยังงงๆอยู่มั้ง
ยังไม่รู้ว่าโดนเบ็ด
<laughs> ยังงงๆอยู่ ไม่รู้ปลาอะไร
แล้วเคยตกปลายี่สกใหญ่ๆด้วยเบ็ดเล็กๆอ่ะบางทีเขาขึ้นมาเขาไม่รู้ว่าโดนเบ็ดนะจนมาเจอคนอ่ะ
ยังไม่วิ่งหนีเลย ถึงจะไป
เจอคนปุ๊บวิ่งเลย
เอาละ น้ำหนักดีเหมือนกันน่าจะเป็นโลอย่างนั้นแหละ2 ปอนด์กับปลาไซส์โลอ่ะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นปลากดอย่างที่ลูกว่าแต่มันยังไม่ถึงหน้าดินนะลูก
เหรอ
ยังไม่ถึงหน้าดินหรอก
อาจจะเป็นปลากดหรือเปล่า
มันมีส่วนเหมือนกันถ้าปลาตะเพียนมันก็ต้องดึกดักดึกดักบ้าง อันนี้มันตื้อๆนิ่งๆ จะว่าเป็นยี่สกมันโอนน้อยที่มันจะมากินไส้ปลาทู ไม่ใช่ไปมันเหมือนจะไปพันใส่เชือกที่เราอยู่อะ เมื่อกี้เหมือนมันรูดใส่เชือก เนี่ยมันรูดอะไรมาด้วย
สาย2 ปอนด์
ใช่สงสัยจะเป็น
โอกาสได้ก็อาจจะน้อยนิดนึงถ้าว่ามันไปพันอะไรอย่างงี้
กะ เนี่ย มันเหลือรูดพันอะไรอยู่ หลุดแล้วอาจจะเป็นสายที่เราอ่อยเหยื่อไว้แล้วมันขาดที่ดึงมันติดตอติดอะไรนะ ที่มันรูดพันๆอยู่นิดๆอันนี้หลุดละ
แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ตะเพียนทอง <laughs> กับไม่ใช่บัตเตอร์2
ไม่ใช่
อย่าง
ตะเพียนขาวก็ไม่น่าใช่ตะเพียนขาวมันต้องวิ่งกว่านี้
อาจจะเป็นปลากดหรือเปล่า
มันเหมือนจะ เฮ้ยมันเหมือนพันอะไรอยู่
แต่ไม่ถึงหน้าดินก็
โอกาสเป็นปลากด
โอกาสเป็นปลากดก็จะน้อย
มันเหมือนพันอะไรอยู่ลูกเนี่ย
น้อยนิดนึง
มันถึงแบบนี้นะปลาวิ่ง
อาจจะปลาไม่ได้ใหญ่มากแต่พัน
แต่ว่าไปพันเชือกแหละน่าจะพันเชือกแหละเชือกที่อ่อยอ่ะ
อะไรสักอย่าง
ไม่ขึ้นแหละ
เพราะมันดูนิ่งผิดปกติอะ
ไม่ขึ้นแหละ ติดแหละ ไปพันเชือก หลุดมาหน่อย หลุดแล้วอ้ายปรากฏอย่างอ้อมว่าแล้วแหละ
มีโอกาสเป็นปลากดลักษณะการดึง
นี่ไง ตัวสวยตัวไซโลอ่ะ พุงป่องด้วยลูก <laughs> ปรากฏพุงป่อง
ไซโล
ไซโล
แต่น้องดูหนักเพราะว่ามันพันอะไรสักอย่างข้างล่างแล้วก็
มันพันเมื่อกี้มันรูดๆอ่ะ
มันไปสาย2ปอนด์ทุกคน มันก็เลยดูแบบ
ดึงไม่ได้
โค้งมากแล้วก็เราสู้มากไม่ได้
อ๋อ
เพราะก่อนนะมันตะกี้เราใช้สาย4ปอนด์ตกปลาตะเพียนนั่นแหละมันไม่ยอมกินเราก็เลยเปลี่ยนเป็น 2ปอนด์
ไม่กินเลย ไม่ยอมกิน อึ๊บ
ปรากฏว่าเป็นปลากดจริงๆด้วย สมบูรณ์นะจ๊ะตัวเนี้ย
ไม่รอดต้องกลืน โอ้ยยังอย่ากินมือแบบอย่ากินนิ้ว
อิ่มนะจ๊ะเนี่ย
<laughs> อย่ากินนิ้ว
ได้2เมนูเลยละแบบเนี้ย เดี๋ยวให้เขาคายเอาเอง
ดูดิตัวอ้วนมากเลย จับไม่ถนัดเลยอ่ะ
นี่ให้เทียบดูก่อนอันนี้
<laughs> ดูขวดหน่อยตะมิ้ว <laughs> ขวดเลยตะมิ้ว
อ้วนอ้วนอ้วน
น่าจะโลสองได้ใกล้เคียง
อร่อยแล้วแหละรอบนี้ โอเค
ตัวใหญ่มากเลย ลอง
ทุกคนว่าเมนูอะไรดี ตัวขนาดนี้กำลังกินน่าจะได้สัก2เมนูเลยนะเนี่ย คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ